สวัสดีจ้าพี่น้องปองไปจ้า Hello my friend มาเด้อพี่น้องจ้าป้อนมือเขามาจ้ะมื้อนี้อยากกิน เออสุกี้เนาะต่อยเฮ็ดเป็นสุกี้ปลาจ้ะตอนแรกก็เฮ็ดเป็นจิ้มจุ่มเนาะ สองจิตสองใจจ้ะก็เลยเฮ็ดทั้งน้ำจิ้ม แจ่วมาเนาะแล้วก็เป็นน้ำจิ้มสุกี้จ้ะนี่จ้ะนี่ก็เป็นน้ำจิ้มสุกี้เด้อจ้ะเด้อ อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มแจ่วจ้ะ นึกอยากพี่น้องจ้าป้อนมือเขามาเด้อเอิ่นกินแลนไซพี่น้องมามามา ต่อยสิเปิดฟ้าเลยจ้ะ เปิดหมอยฮอนเนี่ย ว่ามีผู้ใดกินเป็นมัวต่อยซ้ำกินผู้เดียวตอนลึกโตนบ่ มาเด้อจ้ะเด้อ แล้วต่อยจะเอาเห็ดลงก่อนเนาะเห็ดมันสุกยาก เห็ดลงไปจ้ะ ใส่เป็นหม้ออันนี้มันเดือดยาก <laughs> เสียงเดือด อยากกินพี่น้องเอาผักยังเอาผักนี่เนาะใส่ลงไปจ้ะ อันนี้อีกเนาะอันนึง ยังอีกเนาะบัดที่นี่ ใส่มือพี่น้องใส่มือ ยุ้มลงไป เอาเห็ดลงไปอีกนี่ ใส่ลงไปหลายๆจ้ะ วุ้นเส้นพอได้อยากก็เอาลงไปเนาะนี่วุ้นเส้นเอาตอนบะควายนี่เป็นไดจ้ะ หอมหอมหอม นี่เลย ใส่ลงไปจ้ะ ค่อยๆกินไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็สิเป็นเขาเอิ้นเหลาเนาะ เป็นต้นหอมหรือกระเทียมของฝรั่งนี่แหละจ้ะใส่ลงไปจ้ะ นี่อุ้ย อันนี้เห็นบ่ขนาดต่อยล่างดีนะมีดิน ออกก่อน ผีบ่ทั่ว ต้องระวังเด้อจะล้างผักนี่ ใส่ลงไปจ้ะ ใส่อย่างอย่างนอกผักกาดเนาะพี่น้องเนาะ เอาตอนมีผักหลายอยู่ได้แต่ว่า บ่อยเดี๋ยวออกมาเยอะเนาะ อากาศมันแปรปรวนหลายช่วงนี้อากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวยานมันเสียมาเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ใส่ลงไปอีกจ้ะ นี่ที่อาต้อยมักเด้อนี่ของมัก กินสดก็แซ่บกินต้มก็แซ่บแต่ว่าอาต้อยมักแบบต้มหลายกว่าจ้ะถ้าต้มแล้วมันสิมันสิแซ่บกว่ากันเด้อพี่น้อง แล้วมันสิกัดง่ายน้ำจ้ะ นี่ อาต้อยต้องกินฟรีจ้ะ มือนี่ผักทั้งนั้นเลย จ้ะใส่ไปสองอัน อาต้อยสิลอง จิ้มแจ่วสิกัดให้เบิ่งลางเทื่อมันสิมีความเหนียวถ้าเราเอาออกบ่บ่เยอะเนาะเอ อิหยังล่ะเปลือกข้างนอกมัน อืม ตัดได้อยู่จ้ะอืมเหนียว เอาปลาลงไปน้ำนะพี่น้องเนาะนี่ อันนี้เป็นปลา ปลาลักตัวเป็นแบบสีขาวด้วยจ้ะเด้อ ตอกไข่ลงไปจ้ะ อยู่เยอรมันนี่แต่ก่อนเนี่ยอาต้อยบ่ฮู้เด้อว่ามันบ่มีไข่เป็ดขายเนาะมันสิมีแต่ ไข่ไก่จ้ะ ไข่ไก่กับสีขาวเด้ออยู่นี่ อันนี้ไข่ไก่แบบสีแดงจ้ะแบบบ้านเฮาเลย อาต้อยว่าอาต้อยจะได้เปลี่ยนเปลี่ยนเตาด้วยนี่ พี่น้องอาต้อยรำคาญเตาอันนั้นมันซาหลายอาต้อยไปเปลี่ยนเตาสีขาวมาล่ะ ช่วงรอที่น้ำซุปก็เดือดอีกเทื่อนึงกะ เอาปลาใหญ่ปลาไว้นี่เนาะจ้ะเนาะจะได้เห็นกันใกล้ๆ ใหญ่กันมั่งบนจ้ะ จะได้กินได้สะดวกแน่นะพี่น้อง ไมเฟนมาเด้อไมเฟน หิวกับปอนมือกับมาเด้อพี่น้องจ๋า มาจ้าน้ำเฮากะโอ้ยพี่น้องจ๋า มาเด้อไมเฟนมา ปอนมือเขามาจ้ะ กินผู้เดียวมันก็สิแสบบ่นี่แต่อาต้อยก็ว่าแสบอยู่ดอกเนาะ ลูกชายผู้ใหญ่อาต้อยบ่ได้โทรหาเขาดอกจ้ะ อืมเบิ่งพี่น้องใส่ไข่ไปแล้วน้ำแห้งขุ่นจ้ะ มาเด้อจ้ะลูกแมวน้องแนท แปะอ้วนมาเด้อมากินนำกันเดี๋ยวแปะอ้วนอาต้อยว่าสิเฮ็ดต้มจืดไอ้สับปะรดอยู่จ้ะพอไปเบิ่งแล้วบ่มีสับปะรดสดได้สับปะรดกระป๋องมากก็สิลองเฮ็ดเบิ่งเนาะคืออยากเห็นแปะอ้วนเพิ่นเฮ็ดน่ะ มาเด้อจ้ะสุขูสุคนเลยอาต้อยเอ้ยชื่อบ่โอ้บ่ถึงสุขูสุคนเนาะ นี่ปลากับโพเอื้อมือเข้ามาเด้อจ้ะเด้อ อันนี้เป็นน้ำจิ้มสุกี้ ของ อย่างบ้านไทยเนาะแล้วสิงนี่ก็แซ่บอยู่ได้รสชาติเขาบ่ออกหวานเยอะจ้ะออกเปรี้ยวนำ อร่อยเวอร์ แซ่บแซ่บถูกใจ อืมนี่ปลา อาต้อยเอาแจวมาวางไว้ไข่อาต้อยน่าให้เห็น ว่าต้อยจิ้มถ้วยใดเนาะจ้ะเนาะ แบบเป็นของไอ้ แจ่วนี่แซ่บจ้ะถ้วยนี่เป็นน้ำ เป็นน้ำจิ้มคล้ายๆอาต้อยเฮ็ดน้ำจิ้มลาบมาเนาะ อืม โอ้ยพี่น้องอืม เจอแล้ว อืมเจอไข่ เอาใส่ในจานก่อนเอาต่อไปอย่างมันสุกหลายนะ ไข่เยิ้มๆ อืม อีกใบหนึ่งไปรีอยู่ใส่วุ้เอาใบหนึ่งมันแตกไปละ โอ้ยพี่น้องแสบหลาย บุญเส้นหายไปใส่บุญเนี่ย อืม มาเด้อจ้ะเด้อ ตักน้ำจิ้มราดแล้วอาต้อย ช้อนออกก่อน โอ้ยเผ็ดแต่แซ่บเด้อน้ำจิ้ม มาจ้ะอันนี้ก็เฮ็ดอาต้อยใส่เห็ดกระดุมน้ำ ปลาทะเลเนี่ยอาต้อยบอกว่าเป็นปลาน้ำจืดหรือปลาน้ำเค็มเด้อถามคุณลุงเราคุณลุงบอกเป็นปลาน้ำเค็มแต่เนื้อเขาอร่อยมากเด้อคือเอิ้น ยังรักรักฟิเล่บ่หรือรักหยังบ่ อาต้อยไปซื้อมาเฮ็ดปลาเจียนให้คุณลุงเมื่อวานเนาะ แต่ปลาแซ่บๆจะบ่ค่อยเข้าเอาต่อยล่าง ล่างก็น้ำโซดา เฮ็ดปลาเจียนคุณลุงแล้วมันเหลือเนาะอาต้อยอาหารช่วงหางมันออกว่าเออช่วงกลางอาต้อยยามไม่มีก้างอะนะแต่บ่มีดอกจ้ะ เอาส่วนดีๆเนื้องามๆให้คุณลุงแล้วกินอย่างกลางติดก้อแล้วเนาะ แล้วมักๆตัว ยังบ่เปื่อยดีเนาะเหนียว บางใส่ฟันกึดกึดกึดเสียวแขวเลย อืม อืมบ่ไหวเหนียว ขอโทษนะพี่น้อง <laughs> ต้องคายออกมันยังบ่เละ ถ้าต้มให้เปื่อยเนี่ยอู้ นุ่มมากเหนียวแนวเหนียวต่อว่ากากเกินออกยำบ่ย่อย ลืมใส่ผักกาด กินอันนี้ถ้าบ่มีผักกาดก็บ่แซ่บนะพี่น้องเนาะ มาเด้อจ้ะเด้อมา โอ้ยใส่ เห็ดลงไปอีกดีบ่เฮ้ยนี่ นี่เห็ดอยู่นี่มีหลายอยู่จ้ะ เห็ดกระดุมอันนี้อาต้อยใส่มื้อนี้ใส่เห็ดกระดุมแบบสีน้ำตาลเด้อจ้ะเด้อ คล้ายๆเห็ดหอมเลยรสชาติเขากินเขาเนาะ คือกันคัก ใส่ปลาไปเบิดเลยจ้ะ จักสิเก็บเป็นหยังเนาะ พอกันเดี๋ยวมันสิหล่น อืมพี่น้องจ๋า ต่อสิตัก น้ำจิ้มใส่ลงไปน้ำ นี่โอ้ยหอมเป็นหยังแล้วบัดนี้ แล้วปล่อยปลาก็สุกหน่อยนึงก่อนเนาะจ้ะเนาะ สุดยอด ไข่เยิ้มๆไข่เยิ้มๆพี่น้อง นี่แต่เบิ่งไข่เยิ้มๆจะเห็นบ่บ่เนี่ย สุดยอด เห็ดกระดุมแซ่บ ดีต่อสุขภาพจ้ะอันนี้ช่วย ยังมีวิตามินอย่างเนาะวิตามินดีบอกเอิญ ช่วยต้านโควิดได้เด้อจ้ะ เปลือกมันเหนียว ใส่ลงไป เดี๋ยวมันก็เปื่อย ต่ออยากกินกัน <laughs> แจ่วอันนี้ ถ้ากัดกินแล้วเนี่ยมันฉุนขึ้นจมูกเลยจ้ะมันเป็นก็เอิ้นหอมญี่ปุ่นบ่เหรอ มันเป็นกินคือกระเทียมเลยจ้ะ ใส่วุ้นเส้นเข้าไปให้หลาย เอาต่อใส่ปีกไก่ไปน้ำเด้อเนี่ย ให้เป็นน้ำซุปเขาเนาะอุ้ยแม่ เดี๋ยวคลิปหน้าต่อยเทศไอ้ ต้มจืดหรือตุ๋น อีหยังเนาะบักนัดเนาะ อืมปลาอยู่ใส่เนาะบัดนี้ หาปลาก่อน ราดด้วยน้ำจิ้มสุกี้ เพียพี่น้อง อืม แซ่บเป็นยังจ้ะ ผสมด้วยน้ำจิ้ม แจ่วนิดนึงจ้ะ จะได้ออกเผ็ดๆเนาะ มาเด้อ โอ้ยแซ่บพี่น้อง เอาน้ำมันมาราดเนี่ยอยากทดน้ำนิดนึงน้ำ หาตอนปลาก่อนนะ จักปลาอยู่ใส่ใส่ไปบางหัน ต่อยกินเบิดละบ่ฮะนี่อยู่นี่ ปลาจิ้มไปก่อน ใส่ไปหลายเนาะพี่น้อง อาต่อยกินได้เบิดมือเด้อถ้ากินแนวนี่ ตั้งแต่เช้าอาต่อย ไม่ได้กินหยังเนาะนี่ก็จักโมงละสี่โมงอาต่อยกินเมล็ดเจียแหละจ้ะอาต่อยเริ่ม หยังล่ะ ดูแลไขมันในร่างกายแหละจ้ะ ช่วยป้องกันละอาต่อยกินเม็ดเจียควบคุมไปนำนะจ้ะ อืม ฮ้อน เอาน้ำเขาช่วย เห็ดกระดุมแซ่บอีหลีอาต้อยมักกินหลาย ใส่ไปเบิดนะพี่น้อง แต่เดี๋ยวทุกท่านกัน กระทงหนึ่งครึ่งกิโลก็ประมาณสองยูโรกว่าจ้ะบ่แพงหรอกจ้ะ ก็ แชมปิญอนบอกบ้านเฮาเอิ้นแชมปิญองจ้ะแม่แม่นเอิ้นเฮ็ดแชมปิญอง อาต้อยสิหลงชื่อเรื่อยจ้ะ อืม อืมกินอยู่ท้องเลี้ยงห้อง สุดยอดนะ แซ่บ อืม ขออนุญาตใส่มือแล้วพี่น้อง ไก่บ่ใส่มือมันก็บ่แซ่บเนาะจ้ะเนาะ ไก่นุ่ม เอาต่อยมากหลายห่องหือหือ หือหลายหือล่ะ บ่มีผู้ใดเบรกเอาต่อยจักคน เฮ้ยกระดุมน่ะแซ่บ ไปซื้อบักเขือไล่ม่วงขาวมาแหละ ที่มากัดกินชั่วเห็นน้องนัทเห็นน้องแนทเพิ่นกินน่ะนะ อืม เอาต่อไปลืมเอิญเด้อ น้องนัดลูกสาวยายต้มลูกสาวคุณยายต้มน้องคนนี้น่าฮักมากเลยจ้ะ เอฟ ซี ตัวยงเลยจ้ะอาต่อยก็ไปเฝ้าเพิ่น เฮ็ดฟาร์มเลี้ยงวัวเนาะน่าฮักอยู่จ้ะ เอาทั้งช่องช่องคุณแม่ต้มช่องสาวโคราช <laughs> มาแลนหาอาต่อยเนาะก็ขอบคุณน้องนัดเด้อจ้ะเด้อ อืมหิวตาโต คือตัวเจ้าของสิกินเบิดได้นี่ มันฮ้อนยังโหเพราะว่าฮ้อนยังยัดเข้าปากอยู่ ไก่บ่เอา น้ำจิ้มอย่างดีเนาะ กินน้ำจิ้ม สุกี้ เริ่ม อืม เผ็ดมันเจอห่อน สุดยอดเลยแซ่บ น่าจะกินผักทั่วพี่น้องอีกคำนึง โอ้ย ฮ้อน พี่น้องจ๋าบ่ไหวแล้วอืดอาต้อยซดน้ำมันหลายน้ำนกกินผักหลายเหลือเนี่ยอาต้อยบ่ทิ่มจ้ะเดี๋ยวไปย่างเล่นจักประมาณชั่วโมงครึ่งอาต้อยกลับมาอาต้อยก็กินต่อได้อีกจ้ะแต่สิกินต่อตอนนี้มันต้องกินไปเรื่อยเวลามันจะยาวไปหนาเนาะพี่น้องเนาะอาต้อยก็ขอบคุณด้วยจ้ะขอบคุณทุกคนทุกคนจ้ะที่มากินเป็นหมู่อาต้อยจนอาต้อยอิ่มเนาะแต่บ่มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแล้วก็แฟนคลับทุกคนมาเป็นหมู่อาต้อยกินนี่อาต้อยก็กินข้าวบ่แซ่บจ้ะกินผู้เดียวนะจ๊ะเนาะ ก็เดี๋ยวอาต้อยไปย่างเล่นไปย่างเล่นนำอาต้อยกันเด้อเดี๋ยวกลับมากินรอบสองกันพี่น้องจ้าก็คลิปนี้อาต้อยก็ต้องลาไปเพียงแค่นี้ก่อนละจ้ะเฮ็ดในสิ่งที่เฮาฮักก็จะฮักในสิ่งที่เฮาเฮ็ดเฮาสิมีความสุขทุกครั้งที่เฮาได้เฮ็ดเนาะจ้ะเนาะฮักกันแบ่งกันพี่น้องไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้ะคลิปนี้อาต้อยลาไปแค่นี้ก่อนละจ้ะสวัสดีจ้า